เกิดเป็นคนไทย เราทุกคนช่างโชคดี แผ่นดินทองนี้ มีฟ้าให้ความการุณ
คู่บุญแห่งฟ้าคือหยาดฝน หลั่งล้นลงมาเจือจุนต่อเติมสุขทวีคูณช่ำเย็นทั่วแคว้นแดนไทย
เรามีแม่หลวง คอยเอื้ออาทรห่วงหาเรา ไรนาป่าเขา พลิกฟื้นรักพันธุ์พืชไพร
แผ่วทางสร้างเสริมให้สืบสานรอบรู้ในงานศิลป์ไทยเยี่ยมเยือนไปถึงแดนใด ทุกจางห่างหายทันที
ดังหยาดเพชร เม็ดใส น้ำพระทัย แม่ฟ้า พรมพรางมาทั่วถึงเย็นไปทุกที เธอหยาดฟ้า คู่พระบารมี สมเด็จพระราชินี คู่ฟ้า คู่แผ่นดิน ดังหยาดเพชร เม็ดใส น้ำพระทัย แม่ฟ้า พรมพรางมาทั่วถึงเย็นไปทุกที เธอหยาดฟ้า คู่พระบารมี สมเด็จพระราชินี คู่ฟ้า คู่แผ่นดิน สิ่งที่แม่หลวงมอบให้เรานั้น คือพระปณิธานแน่วแน่ เรายังต้องช่วยดูแลและคอยสืบสาน จากนี้ ดังหยาดเพชร เม็ดใส น้ำพระทัย แม่ฟ้า พรหมพรางมาทั่วถึงเย็นไปทุกที เธออยากฟ้า คู่พระบารมี สมเด็จพระราชินี คู่ฟ้า คู่แผ่นดิน
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ 039 498 585
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
จังหวัดจันทบุรีร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดพิธีบูชาดาวนพเคราะห์ที่วัดเขตนาบุญญารามส่งเสริมประเพณีโบราณกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวประชาชนจำนวนมากร่วมขบวนแห่บูชาดาวมหัศจรรย์ความภาคภูมิใจ บรรยากาศคึกคักผู้แสวงบุญพร้อมขึ้นประชาชนและนักท่องเที่ยวทั่วสารทิศแห่ขึ้นนมัสการสักการะรอยพระพุทธบาทพวงเขาคิชกูฏเนื่องในวันมาฆบูชา ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My New สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My New ประจำวันจันทร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 ค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ ทางช่องรายการที่ 4 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ จังหวัดจันทบุรีจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา วันมาฆบูชา รำลึกถึงพระรัตนตรัย น้อมนำหลักคำสอนมาปรับใช้ให้ชีวิตมีความสงบร่มเย็น ค่ำวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2560 ที่หน้าลานองค์พระประธานพุทธมณฑลจันทบุรี ตำบลบางกระจะ อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี นายพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยพลเรือตรีนพรัตน์เลิศล้ำ เสนาธิการกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ได้นำข้าราชการ ประชาชน นักเรียน นักศึกษา ร่วมกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา วันมาฆบูชา แสดงตนเป็นพุทธมามกะ ที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดจันทบุรีจัดขึ้นเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์น้อมนำหลักคำสอนมาปรับใช้ให้ชีวิตร่มเย็นสงบ และมีความสุข โอกาสนี้พระราชจันทโมลี เจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี เจ้าอาวาสวัดบุรพาพิทยาราม พระอารามหลวง ได้แสดงพระธรรมเทศนานำพุทธศาสนิกชน ร่วมฝึกสมาธิ ปฏิบัติจิตภาวนา และนำเวียนเทียน รอบองค์พระพุทธญาณรัตนศากยมณี พระพุทธรูปประจำพุทธมณฑลจันทบุรี จังหวัดจันทบุรีร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดพิธีบูชาดาวนพเคราะห์ที่วัดเขตนาบุญญาราม ส่งเสริมประเพณีโบราณ กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ประชาชนจำนวนมาก ร่วมขบวนแห่บูชาดาวมหัศจรรย์ความภาคภูมิใจ ค่ำวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2560 ที่วัดเขตนาบุญญาราม อำเภอเมืองจันทบุรี นายวิทูรัตน์ศรีนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้นำข้าราชการ คณะกรรมการวัดเขตนาบุญญาราม ประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรี ร่วมพิธีอัญเชิญเทพประจำดาวนพเคราะห์ทั้ง 9 ขึ้นเกี้ยว ก่อนร่วมขบวนแห่บูชาดาวมหัศจรรย์ความภาคภูมิใจ อัญเชิญไปรอบเขตเทศบาลเมืองจันทบุรี เพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อ ก่อนที่จะเริ่มพิธีบูชาดาวนพเคราะห์ที่วัดเขตนาบุญญาราม โดยปีนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และคณะกรรมการจัดงานกำหนดจัดพิธีบูชาดาวนพเคราะห์วัดเขตนาบุญญารามจันทบุรี สืบสานประเพณีโบราณ ภายใต้แนวคิด การจัดงานบูชาดาว ปีระกาเรืองรอง เงินทองมากมี บารมีพร้อมพรั่งกำหนดจัดงานในระหว่างวันที่ 10-19 กุมภาพันธ์ 2560 เพื่อเป็นการส่งเสริมและอนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่นที่มีมาอย่างยาวนาน กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ประชาสัมพันธ์จันทบุรีเมืองต้องห้ามพลาด ในขบวนแห่จะมีการจัดรูปขบวนรวม 19 ขบวน ผู้ร่วมขบวนกว่า 2,000 คน หลังเสร็จสิ้นการแห่บูชาดาวมหัศจรรย์ความภาคภูมิใจ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำผู้ร่วมงาน ร่วมจุดเทียนบูชาดาวนพเคราะห์เสริมบารมีดวงเมือง สว่างไสวไปทั่วเมืองจันทบุรี นอกจากนี้บริเวณสถานที่จัดงานได้มีการประดับตกแต่งโคมไฟประติมากรรม สัญลักษณ์ของความเจริญและความศรัทธาตามความเชื่อรอบบริเวณสถานที่จัดงาน เทศบาลเมืองจันทบุรีต้อนรับคณะศึกษาดูงาน โรงเรียนโนนสมบูรณ์ประชารัฐจังหวัดร้อยเอ็ด เวลา 10 นาฬิกา นายกิจพัชรพลเสมอเหมือน นายวิเชษฐ์เปลี่ยนโมลี รองนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี พร้อมด้วยคณะครูโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรี 1 ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน โรงเรียนโนนสมบูรณ์ประชารัฐจังหวัดร้อยเอ็ด ณ โรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรี 1 ด้วยโรงเรียนโนนสมบูรณ์ประชารัฐจังหวัดร้อยเอ็ดได้จัดทำโครงการฝึกอบรมเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการองค์กรและศึกษาดูงานประจำปี 2560 มีวัตถุประสงค์การจัดระบบการดำเนินการดำเนินงานด้านการประกันคุณภาพของสถานศึกษา การดำเนินงานด้านแผนงาน ระบบงานวิชาการและกลุ่มงานต่างๆ โดยมีคณะศึกษาดูงานจำนวน 54 คน ศึกษาหาความรู้และนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ในการพัฒนาองค์กร ชุมชน และกลุ่มอย่างมีประสิทธิภาพ นำแนวทางไปพัฒนาความรู้เพื่อความสามารถในการปฏิบัติงาน คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันกับข่าว My News ช่วงที่ 2 ค่ะ
从事发时的监控来看，一辆红色的私家车在由北往南行驶至丁字路口时，准备左转弯缓行进入。就在此时，一辆由南往北行驶的水泥槽罐车突然疾驶而来，避让不及，槽罐车侧翻滑行，把私家车盖压以后滑行了近20米，路边的一个路灯也被压翻。
那从现场呢，我们可以看到小车已经被撞得面目全非了，而在地上呢也有明显的血迹。而在我的左手旁边呢，那辆大车已经侧翻在地，消防人员正在紧急的施救当中。
事故现场凌乱不堪，一辆红色的大众菠萝车像是被拧过的麻花侧翻在路边，碎玻璃、塑料片散落一地。
มิติใหม่ของการรวมพลังของภาครัฐเอกชนและประชาชนแบบครบวงจร ที่จะนำไปสู่ความเข้มแข็งของชุมชนแบบยั่งยืน คือบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด
วันนี้เราต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับภูมิภาคต่อภูมิภาค กลุ่มจังหวัดต่อกลุ่มจังหวัด แล้วก็ภายในจังหวัดของตัวเอง นะมันจะต้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันแลกเปลี่ยนสินค้าให้มันกว้างขวางไกลไปถึงที่อื่นด้วยนะเปิดช่องทาง ทางเลือกให้กับประชาชนนะมันมี3ทางตอนนี้คือภาคธุรกิจ ที่มีบริษัทประกอบการอยู่แล้วอันที่2คือพ่อค้าคนกลางอันที่3คือบริษัทประชารัฐ ซึ่งจะเป็น ของประชาชนที่มีถือหุ้นส่วนเป็นส่วนใหญ่ที่สุดในนั้นแล้วก็ผลกำไรออกมาก็ไม่ได้ไปแบ่งปันใคร มาเป็นขยายเป็นกองทุนทำอย่างอื่นต่อไปให้มันกว้างขึ้นเรื่อยๆ
บริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด ดำเนินงานในรูปแบบ Social Enterprise หรือวิสาหกิจเพื่อสังคม เน้นการพัฒนาสังคม ไม่ใช่เพื่อกำไรสูงสุด และไม่มีการปันผลแก่ผู้ถือหุ้น โดยใช้พื้นที่เป็นตัวตั้ง จับมือเป็นภาคี ตั้งบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด โดยระดมทุนจากภาคเอกชน ผลักดันให้เกิดผล เน้นที่การแก้ไขปัญหาจุดอ่อน ด้านการตลาดของผู้ประกอบการในพื้นที่ บริหารในรูปแบบคณะกรรมการประชารัฐ โดยบริษัทจะเข้าไปช่วยขับเคลื่อนสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน 3 ส่วน คือ เกษตรกรรม การแปรรูป และการท่องเที่ยวโดยชุมชน ไม่ปันผลกำไร แต่จะนำไปลงทุนใหม่ เพื่อสร้างรายได้ชุมชนแบบยั่งยืน ให้ลูกหลานในชุมชน โดยมี 5 วิธีการง่ายๆ คือ 1. เป้าหมายหลักเพื่อสังคม 2. เป็นธุรกิจที่มีรายได้หลักมาจากสินค้าและบริการ 3. กำไรต้องนำไปขยายผล 4. บริษัทต้องจัดการตามแบบธรรมาภิบาล 5. ต้องจดทะเบียนในรูปแบบของบริษัท โดยจัดกลุ่มแผนงานออกเป็น 18 กลุ่มจังหวัด และกระจายสู่พื้นที่ 76 จังหวัด ดำเนินงานระยะที่ 1 เริ่มจาก 5 จังหวัด ได้แก่ ภูเก็ต เพชรบุรี อุดรธานี เชียงใหม่ และบุรีรัมย์ โดยจังหวัดภูเก็ตเป็นต้นแบบนำร่อง โครงการบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด จะช่วยแก้ปัญหาที่ชุมชนเป็นผู้ผลิต แต่ขาดการจัดการเชิงธุรกิจชุมชน รัฐจึงเข้าไปช่วยแก้ปัญหาด้วยการสร้างอำนาจซื้อให้กับชุมชน เพื่อให้ชุมชนเข้มแข็ง หากชุมชนเข้มแข็งและอิ่มท้อง การขยับเศรษฐกิจฐานรากจะเข้มแข็งนำไปสู่การปฏิรูปประเทศ ตามยุทธศาสตร์ประเทศไทยมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เรากลับมาพบกันกับข่าว My News ช่วงที่ 2 ค่ะ บรรยากาศคึกคัก ผู้แสวงบุญพร้อมคลื่นประชาชน และนักท่องเที่ยวทั่วสารทิศแห่ขึ้นนมัสการสักการะรอยพระพุทธบาทพวงเขาคิชกูฏเนื่องในวันมาฆบูชา วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2560 บรรยากาศงานนมัสการรอยพระพุทธบาทพวงเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี เริ่มมีความคึกคักตั้งแต่เช้ามืด โดยมีผู้แสวงบุญพร้อมคลื่นประชาชน และนักท่องเที่ยวจำนวนมาก มาเข้าแถวรอขึ้นรถ เพื่อขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาท ที่บริเวณคิวรถวัดพวง และคิวรถอีก 2 จุด ทั้งที่วัดกระทิงและที่ว่าการอำเภอเขาคิชกูฏกันอย่างเนืองแน่นทั้งนี้เนื่องจากในวันนี้เป็นวันมาฆบูชา วันสำคัญอีกวันหนึ่งของพุทธศาสนา ประกอบกับเป็นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดชดเชย ทำให้มีคลื่นประชาชนจำนวนมาก พาครอบครัว เพื่อนฝูง ตั้งใจเดินทางมานมัสการรอยพระพุทธบาทพวงเขาคิชกูฏที่จังหวัดจันทบุรี เพื่อความเป็นสิริมงคลหลังจากตั้งแต่วันเปิดงานที่ 28 มกราคม 2560 จนมาถึง 10 กุมภาพันธ์ 2560 ที่ผ่านมา มีผู้แสวงบุญเดินทางขึ้นมานมัสการรอยพระพุทธบาทพวงกันค่อนข้างบางตา ทั้งนี้เกิดจากกระแสข่าวลือในโลกโซเชียลและสื่อต่างๆ ถึงเรื่องความขัดแย้งภายใน ตลอดจนการจัดระเบียบใหม่ของทางจังหวัดจันทบุรี และคณะที่ร่วมดูแลการจัดงาน ส่งผลให้มีการสร้างกระแสข่าวลวง กดดันการทำงานของเจ้าหน้าที่ ส่งผลทำให้ผู้ที่จะตั้งใจมาแสวงบุญเกิดความสับสน อย่างไรก็ตามจากการที่ทางจังหวัดได้มีการประชาสัมพันธ์นำทั้งผู้สื่อข่าวตลอดจนหน่วยงานต่างๆ ขึ้นสำรวจและสังเกตการณ์บรรยากาศงานนมัสการรอยพระบาทพวง พบว่าไม่มีปัญหาข้อบกพร่องตามที่เป็นกระแสในข่าวลือ ประกอบกับการสอบถามผู้ที่ขึ้นมานมัสการพระบาทพวง พบว่าทุกคนล้วนมีความเข้าใจและพึงพอใจกับการจัดระเบียบใหม่ของคณะผู้ดูแลการจัดงาน แต่สาเหตุที่ยังมีผู้มาแสวงบุญค่อนข้างบางตา เนื่องจากเป็นวันทำงานปกติ และระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยในภาพรวม โดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวยังทรงตัวอย่างไรก็ตามจากการเดินทางเข้าสังเกตการณ์ตลอดช่วงคืนของวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2560 จนถึงช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา มีผู้แสวงบุญพร้อมคลื่นประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก มาเข้าแถวรอขึ้นรถเพื่อขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทที่บริเวณคิวรถวัดพวงกันอย่างเนืองแน่น ซึ่งทำให้ในช่วงวันหยุดยาวเสาร์อาทิตย์และวันหยุดชดเชยตลอด 3 วัน มีคลื่นประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางมานมัสการรอยพระพุทธบาทพวงเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว ซึ่งจะทำให้บรรยากาศงานนมัสการรอยพระพุทธบาทพวงเขาคิชกูฏตลอดจนเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรีกระเตื้องขึ้นมาอีกครั้ง ต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก มีอากาศหนาวเย็นโดยทั่วไป กับมีลมแรง ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วย สำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนตกและคลื่นลมมีกำลังแรง บริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงจากประเทศจีน ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าว มีอากาศหนาวเย็นโดยทั่วไปกับมีลมแรง จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 18-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ ดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาและทีมข่าว My News ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ 039 498 585
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.